ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่มีแผนในหัวเลยจะได้อะไรก็
เล่นตัวอะไรเดี๋ยว
จิบตัวไหนได้ก็ตัวเลยนะ อะไรดีวะ สัญญาณแดงเลยอะ
บอกแล้ว คืออะไรวะ
เออเหี้ย
ปิง
แดงแป๊ดเลย เน็ตทรู
มึงใช้เน็ตอะไรอยู่
ของคอม
ของโทรศัพท์หรือว่าอะไร
นั่นน่ะดิ
ที่ทำไมมันยังแดงอยู่วะ
น่าดิ เล่นเกมอื่นคือแบบไม่มีปัญหามีแต่เกมไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่เกมเลยที่กูเล่น้ได้นะ
<laughs> โอ มันแบบสุดยอดไปเลยอะหรือเพราะว่ากูไม่ลงเกมใน
ที่เหลือแม่งเข้า Steam ไม่ได้เลย
SSD วะ ก็มีส่วนมั้ง
เฮ้ยกูก็ลงฮาร์ดดิสก์นะไม่เกี่ยวอะ
เหรอ เนี่ยตอนนี้คือแบบฉากไม่ยังโหลดไม่เสร็จเลย เออดี
โอ้ยเหี้ยช้าขนาดนั้นเลยวะ ของกู40 42ประมาณนี้
ปิงมันก็70นะ500
โอ้โห
เออสวิงมากแบบว่าเดี๋ยว70กับ500เฮ้ยอะไรวะ
สวิงจัด เฮ้ย ควันอะไรข้างหลังกูวะอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้อมต้อม
มันมีคนไม่ใช่เหรอ
เออข้างๆมึง
ไหนอะ ไหนวะ
ข้างๆมึงอะเออมันข้ามไปฝั่งนู้นละ มึงตามไปดิ
ทำไมไม่สปอตจุดให้หน่อยวะ
มันอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยเพื่อนสู้อยู่เนี่ย
ทำไมกูไม่เห็นอยู่คนเดียว <laughs> ไม่ใช่กูวิ่งหามันอยู่เนี่ยเอาเฮียตายหาไปแล้ว
<laughs> มันไม่โหลดเปล่า เออ
เอ้ยเกาะเอาเกาะมา
กรอบไปซะ
Ready for everything. Well, maybe not everything.
หึ
เอ้ยนี่เนี่ยเจอแล้ว
เจออะไร
นี่ข้างๆที่เดิมเลยที่เดิมที่เดิม
เออเออกำลังวิ่งไป เฮ้ย ไปยิงเรียกมันทำไม เออบอทแหละ
บอทแน่เลยเฮีย
ไอ้เชี่ย
Stop traipsing and pick up your weapon.
เปล่าเชี่ยกูเลยบอท
มึงจะบอกว่าโดนบอทฆ่า <laughs> โอ้โหยิงไม่โดนนะฮะเอ้ย แตก
แตกแหละทุกทรง ดาบทา ชิ
I'm ready for the hunt.
สัตว์เก็บไม่ทัน
เฮ้ยของนี้ต้องไวเลย
ก็มีวิธีหาของดีๆได้เร็วๆด้วย
ทำไงวะ โอ้โห
หาคน
ถ้ามันมีอยู่สองอย่างถ้าเกิดว่าไม่ได้ของก็เสียของ <laughs>
<laughs> เขาเรียกว่าฟาร์มไม่ให้เขา
ป่าแมงเผาใจดีจัง หลุดไปแล้วเรียบร้อย
เออไอ้เหี้ย ยังคุยได้อยู่นะแต่จอกูดับไปแล้ว
Your souls are so A benevolent healer embraces all.
Stop tracing and pick up your weapon.
They'll never see me coming.
อุ้ยเฮียมันกระตุกจังวะ
เข้าเกมใหม่
เอื้อตาย
You're more valuable dead.
ใช่เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน
เพื่อนไม่ช่วยเลยวะ
The shadow will surely begin to
ออกเดินตามตาข้าสาวจางมาด้วย
I identity.
Your souls are so fragile.
เรียบร้อย ทำไมมันกระตุกจังวะกูไม่เข้าใจ
ลูซี่เลยต้อง
มันก็ดีแล้วที่ตาย
พอๆกับเรื่องนั้นเลยดาบสังหารได้ไหมเนาะ พระเอกเสือกเทพเอ้า
ก็ยังไม่ตายไงแต่แบบ
กูยังไม่ตาย เย็ดลูก
ใช่กำลังจะตายไม่น่ารอดดูทรง
แต่กำลังจะตาย
สวยงามเลย
ไอ้เพิ่มมึงลงไหนอ่ะ เอ้ยมึงอยู่คนละที่กูมั่วแล้วเหรอ
ลงที่เดียวกับมึงไง
ไม่เห็นกูไม่เห็น
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
มึงโง่โง่กูไม่เห็น โอ้ยเสียงคีย์บอร์ดนี่คือแน่นมาก <laughs> ไอ้ซ่ากดเบาหน่อย เบาเฮียเลยเข้าเต็มเลย
เฮียกดเบานะ
What do we have here?
โอ้ยเฮียดังดังกว่าเมื่อกี้ มึงตีนกูเหรอ
เมื่อกี้กูก็เล่นนะกูก็เล่นเมื่อกี้กูก็กด
เฮ้ยเมื่อกี้มึงไม่ได้กดเมื่อกี้มึงหลุด
ก็เดินตามเมื่อกี้ กูก็กดอยู่แบบเดินไปเดินมา
เมื่อกี้มึงหลุดไอ้เหี้ย ปืนลังผึ้งคืออะไรวะ เฮ้ยหลายๆอันเลย
ยิงหลายๆอันนี้ เฮ้ย
เจอใครเจอใคร
เรียบร้อยกูเจอแล้ว
มึงคิดไปเองหรือเปล่า
มันมาฆ่ากูแล้วเพื่อน
คิดเองคิดเอง
สองตัวเลยเจ็บแป๊บ กูไม่ได้คิดไปเองกูสู้อยู่เนี่ย
มึงไม่ต้องเอาปืนไปใช้หรอก ยังไม่เจอเกาะเอ้ยเนี่ยบ่นปุ๊บเจอปั๊บเลย เฮ้ยคน
They're over there.
คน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 
Hydro goal. They're close.
เออกำลังไป เดี๋ยวเพื่อน ว้าเข้ามาแล้วโอ้ สองคนเข้าเจอแล้ว
Stop tracing and pick up your weapons.
กำลังปีนกำแพงไปเจ้า ไหนแล้ววะ
สองตัว
แป๊บ อยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้ยดับใจ
มันมีเกาะม่วงตัวหนึ่งอะ เฮ้ยสามตัวว่ะ
Have to look good for my foes. Have to look good for my
ไปข้างหลังตัวนึง
เดี๋ยว
foes.
เก็บก่อน
มึงไม่มาหากูนี่มึงไปหาใคร
นั่นแหละอยู่
Don't let me have all the
แล้วบอก
กับใครวะ
fun.
มาหากูจบแล้ว
The shadow will shortly begin to spread.
Don't let me have all the fun.
บาซูก้าหรือเปล่าปืนรังผึ้ง เฮ้ยอะไรวะ
ดู
มึงนี่เอง
ปืนลั่น <laughs> ปืนลั่น ที่ไหนวะ เฮ้ย ตกใจหมด
ตกใจบ้าบอเลย
ไหนว่าคนอยู่ไหนวะ ยิงด้วยปืนใหญ่
ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรอง ไซโคเจ็ตอาร์มสตรอง
The enemy is up ahead.
โอ้ยไม่ลงเขียด
ลงไปหาคนที่ปะ ชิวชิวชิว
เดี๋ยวมันก็มาหาเราเอง
นี่ไง
ยืนรอตีนไว้เดี๋ยวมันก็มาหาเราเอง
ขึ้นอยู่นู่นอ่ะ
Morris's blessing is around the corner. Go get high rarity armor and
เจอข้าง ล่างไง
นี่ไงเจอแล้วข้างล่าง
weapons.
เอ้ยโดนเว้ย เอ้ยโดนเว้ย เอ้ยโดน โดน อุ้ยโคตรแรงอ่ะต้อม
ยิงไม่โดนหรอวะพี่ ปืนรังผึ้งนี่แม่งโอ้โหไร้สาระมากเลย
ไงวะ
Hide your gold, they're close.
ลงไม่ได้วะรอมันออกมาข้างนอกดิต้อม
ไม่ได้วะเฮียแมรี่อยู่
เออออกมาแล้ว
Drop
สวย สวย
เยี่ยม
แตก
ดาบใหญ่ไม่เข้ามือเลยจ้า
โคตรแรงอ่ะ
แค่มังกรกลัวอะไร
เป็นมังกรมา
อุ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ย อุ้ยเชี่ย
ข้างหลังมึงอ่ะต้อม
อุ้ยกูจะตาย
มาเต็มเลย มีกำลังช่วยพี่กำลังจะไปช่วยเจ้าแล้ว มันดึงไปไกลจังวะ
ตัวหนึ่งป่ะถ้าจำไม่ ผิด
Say you fought well.
อืม ดึงไปไกลอ่ะ กลับมาได้ไหม
แป๊บนึงกูเพิ่มเกาะก่อน
เพราะกูมองไม่เห็น เลย
Have to look good for my foe.
มาให้มาให้
Changed my mind.
เอ๊ะ ไม่โดนว่ะ ไปช่วยมึงละ
มันน่ารำคาญตรงที่เราฟันไม่ค่อยโดนเนี่ย
วะ
ตรงนี้ตรงนี้
มันฟันกันตรงไหนวะ
I deserve
เรียบร้อย
จะแตกแล้วเนี่ย
You're more valuable dead.
ดาบทาชิอ่ะก็โอเคมั้ง เฮ้ยสลิงอ๋อสลิงมี10 อันโอเค เพิ่มเกาะเกาะเกาะ
Have to look good
เกาะ
อืม
for my foes.
อืม
เพิ่ม มึงเพิ่มเกาะก่อน
เฮ้ยมาไม้สองตัวไม้สองตัวไม้สองตัว ไม้สองตัว SE SE เร็ว
ไหนฟะ
นี่ตรงนี้
Shadow will shortly begin to spread.
ยิงกันอยู่เลย
นี่ยิงกันอยู่เลย สู้กันอยู่นะยิงกันอยู่
ไหนวะ
ข้างล่างเห็นปะ
อ๋อ
ข้างล่างไอ้
โอ้ยิง <laughs> ยิงไม่โดนเลย <laughs> นี่ปืนหรืออะไรทำไมยิงไม่ค่อยโดนเลย โอ้โหสลัวมากเลยอะ
โอ้ยเหี้ยสี่ตัวห้าตัวไปหมดเต็มหมดเลย
สลัวมากเลยปืนอะ แล้วเราลงไปแจมป่ะ
They're over there. Changed my mind.
เพิ่มยิงลงไปเพิ่มยิงลงไป
They're over there.
โอ้ยยิงไม่ได้วะ มันอยู่มุมต่ำเกินอ่ะต้องออกข้างนอกหน่อย
They're over there.
กูปิ๊บอยู่กูปิ๊บแมปอยู่
ไป ลงไปแจม
They're over there.
แจมเลยเหรอ
เออลงมาแจมวะเนี่ย
แจมตัวไหนก่อน
ไปไหนละไอ้เหี้ยโดนยิง
ไอตัวนี้ก่อนตัวนี้จะตายแล้ว
All the fun. Don't let me have all the fun.
Morris's blessing is approaching.
กูเลือกสู้ไม่ถูกเลยตัวไหน ดีเหี้ยเยอะแยะหมด
Go take the rebirth charm to revive your teammate.
อ่ะเยอะไปหมดเลย
มึงเลือกสู้ไม่ถูกแต่กูตีไม่โดน
Not the first, not the last.
กลับ มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เฮีย skill เดียวกันเหรอวะ ไม่ใช่ไหม
อ้าวมึงนี่หว่าไอ้เหี้ยกูจริงไปเถอะ
แหมชุดกูจะเด่น
<laughs> ไอ้เหี้ยกูก็ฟันไปเถอะ
โอ้ยตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย ตอนแรกบอกไม่มีคน
<laughs> ไอ้เหี้ย เหมือนบอทมาเจอกันอะ
ตอนแรกบอกไม่มีคนตอนนี้ยุเยี้ยเอากูกด
ว่า
skill ทีเดียวออกสองเลย มานี่ก่อน
หมายสัตว์อ่ะ
Fools first.
เฮ้ยไอ้นี่กูหมดแล้วสลิง มีสลิงใช่ปะ
I wish I could say you fought well.
ไหนดูดิ สลิงอะสลิงอะเออ เอามา
Check this out.
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ที่นี่ไข่อ๋อเพื่อนกู เพิ่มมาแล้วเพิ่มมาแล้ว เฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยไอ้ร่างยักษ์อะ ถอยก่อนร่างยักษ์ร่างยักษ์ต้องถอยก่อน
นั่นแหละ
เชี่ย มันเล็งกูเหรอ อย่ายุ่งกูไอสัตว์ร่างยักษ์อะโอ้โหสองตัวเพิ่ม กูหลบก่อนแล้วกันยักษ์ทั้งสองตัว
Ready for everything. Well, maybe not.
ใครยิงข้างบนวะเฮ้ยมีตัวหลอยข้างบน
Hydro Golem. Hydro Golem in close.
เฮ้ยมีตัวหลอยมีตัวหลอย ไม่ได้แล้วกูปล่อยไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
ปล่อยไปก่อนเราไม่สนใจแล้ว
มึงจะหลอยมากเกินไปแล้ว มึงจะหลอยมากเกินไปแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยไก่ยายเหล็ก
โอ้ยเฮีย โอ้โหโอ้โห
You can't rush me. They'll never see me coming.
โอ้เจ้าจิโบ
Have to look good for my foe.
เอ้ยมันเล็งกูเอ้ยกูจะตายแล้ว
I'm patching myself up.
เริ่มดิเพื่อน
มันไม่ให้กูเพิ่มมาดิ
Thank you kindly.
Have to look good for my foe.
เยอะ กูว่าทั้งหมดอะอยู่นี่หมดแล้ว
โอ้โห
มึงถอยมึงถอยเลยมึงถอยเล
โอ้โหต๊อบโอ้โห
ย มันมีหุ่นยนต์ด้วยไอ้ชิบหาย
เฮ้ยหนีไม่ทัน
Try to save you.
ชุบป้าบอยเลย
มาชุบเร็ว กลางดง
โหยิ่งกว่ากลางโดนอยู่ไหนวะ
ฟันปืนเลยเร็ว มีเวลาอยู่
กลางโดนตีนนี่หว่า
กลางดงฟันปืนเลยเฮีย
กูช่วย
เฮ้ยมีเพื่อนมาชุบไปแล้ว
I'll save them. Be right back.
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังต้อมข้างหลัง โอ้โหเฮียไม่ได้นันเกิดเลยสิ
เพิ่มชุบอีกทีนึง
ดีจริงๆ
I'm patching myself up.
เย้ยแม่งเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ย ไอ้นี่
I'm gonna help our friend.
มึงไปช่วยเพื่อนก่อนดิ
ซัด
ไปแล้ว
เฮ้ยกูโดนกูโดน
วิ่งเข้าเขตก่อน
เฮ้ยกูตายโอ้โหไปเลยไปเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ถังซานมึงอะ เออนั่นแหละกูตีอยู่
ไอ้เหี้ยถังซานเหล็กนิดเดียวเองนะ
ตายแล้ว
มึงตายยัง
อยู่นอกวง
อยู่ไหนวะ
ทันเหรอวะ
I'm gonna help our friend.
หัน
เพื่อนตาย
เออมันโดนถังซานไง
Save
มึงรีบวิ่งเข้าเลยนะไปวิ่ง
Not bad.
ไม่ทันหรอก ดูทรงละไม่ทัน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 
หัน
เออ
I'm patching myself up.
เพิ่มไปเลยไม่ต้องห่วง
เชี่ยเอาโอ้ย
ถังซานรออยู่
โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยถังซาน
เรียบร้อยครับเรียบร้อยตายตายยังเขียด
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยหนีถังซานไม่รอด
ถังซานไม่เอาเรื่อง เลเวลแต่ละคนแบบโอ้โห
อย่างสูง
นี่เยอะเต็มตีนเลยสัตว์เอ้ย
เมื่อกี้บ่นเลยไม่เจอใครแป๊บเดียว
ตีนเต็มไปหมด เดินไปทางไหนก็เจอแต่ตีน
สู้โน้นหมดนี้มาสู้นี้มานู่นเหี้ยมาเล้าจิตไอ้สัตว์
หัวจะปวดจริง
หัวจะปวด
กูว่ากูกลับไปเล่นตัวเดิมดีกว่าตัวนี้ไม่ไหว <laughs> มันวิงบิงอ่ะมันแบบมันอะไรสักอย่างที่แบบวับวาบวิงบิง